ช่องทางติดต่อสแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอเพื่อเพิ่มเพื่อนไลน์ได้เลยนะครับ สวัสดีครับร้านบีบีกันอินฟินิตี้ครับผมสำหรับวันนี้นะครับก็จะมาอัปเดต blank gun ที่ยังคงมีอยู่นะครับเพราะว่า blank gun รอบนี้เป็นรอบสุดท้ายของเรานะครับผมตอนนี้มีตัวไหนเหลือบ้างนะครับก็จะทยอยมาอัปเดตเรื่อยๆนะครับวันนี้หกกระบอกนะครับที่จะมาอัปเดตเป็นของค่าย Ekol นั่นเองนะฮะมาเริ่มกันตั้งแต่ตัวแรกเลยนะครับตัวที่หนึ่งนะครับก็จะเป็น Ekol ลูกโม่นะครับตัวนี้ Ekol ลูกโม่ Viper สองจุดห้า นิ้วสีเงินด้านนะครับผมตัวนี้ก็จะมีโม่นะครับที่เป็นเหล็กแท้เลยงานสวยมากนะครับสำหรับ Ekol ตัวนี้มี marking นะครับ Smith and Wesson นะสีเงินด้านนี่สีขาวนวลเลยนะครับ สวยมากๆบรรจุกระสุนได้หกนัดนะครับผม ตัวถัดมานะฮะก็จะเป็นตัวเล็กน่ารักของเราเป็น Ekol โบตันนะครับหรือว่าบางคนก็เรียกว่า Ekol โบตันนะตัวนี้มีขนาดเล็กมากนะครับนี่ฝ่ามือผมนะครับปิดมิดเลยนะเล็กนะครับงานดีงานเนี้ยบนะครับสำหรับค่าย Ekol สวยมากๆนะฮะ โอเคถัดมานะครับเป็นพี่ใหญ่ของเรานะครับก็จะเป็น Ekol ตัวนี้นะครับ เอ เอส ไอ นะครับหรือ เอ ไอ เอส นะจำไม่ได้เอ่อ เอ เอส ไอ นะครับถามนี้เลยนี่นะตัวนี้เป็นอูซี่นะครับพันท้ายสามารถพับได้นะมี magazine มาให้สองแม็กนะครับมีแม็กสั้นหนึ่งตัวแล้วก็แม็กยาวหนึ่งตัวนะยิงได้ทั้ง semi auto แล้วก็ full auto นะครับสำหรับใครที่ชอบปืนยาวๆแบบนี้อูซี่สไตล์อูซี่ก็แนะนำเลยนะครับสำหรับตัวนี้นะพี่ใหญ่ของเรา เอ เอส ไอ นะครับถัดมาน้องเล็กน้องรองนะครับผมตัวนี้เป็นตัว Genet A นะครับผมตัวจะเล็กกว่าของ Uzi นิดนึงนะฮะพันท้ายพับได้เหมือนกันยิงได้ทั้ง semi auto แล้วก็ full auto เหมือนกันแล้วก็จะมีความพิเศษนะครับสามารถกดตัวนี้นะครับพับ grip ได้ถอดได้นะฮะอ่าแล้วก็มี magazine มาให้ถึงสองแม็กเหมือนกันนะครับแม็กสั้นและแม็กยาวนะฮะชอบทรงไหนก็ลองเลือกกันดูนะครับผมอันนี้ Genet A อันนั้น Uzi นะครับ เอ เอส ไอ ถัดมานะครับก็สายสะสมน่าจะชอบนะครับสำหรับตัวนี้ เป็นตัว Ekol Jack Duo Compact นะครับเป็นสีเงินเงาทองลายนะครับก็คือจะมีลวดลายต่างๆนะบนตัวของตัวเฟรมปืนนะครับนี่ตัวสไลด์ต่างๆจะมีลวดลายทั้งกระบอกเลยนะสวยมากๆเลยนะครับสายสะสมก็จะชอบนะครับแนวนี้นะเป็นงานที่ มีลวดลายแล้วก็แตกต่างนะครับมีบูธต่างๆที่เป็นสีทองตัดกันนะ grip ตัวนี้ก็จะเป็นด้ามลายไม้นะฮะยิงได้ทั้ง semi auto แล้วก็ full auto เหมือนกันนะครับลำกล้องอยู่ที่สี่นิ้วนะฮะ แล้วก็ได้สอง magazine นะครับลืมบอกไปสอง magazine นะจุใจมากและตัวสุดท้ายนะครับปืนพระเอกนะสีดำดุๆเลยเป็น Ekol เอ็ม เก้าสิบสอง นะครับ Jack Duo นะครับตัวนี้เป็นลำกล้องขนาดห้านิ้วเป็นสีดำซึ่งสีดำจะเป็นสีดำสไตล์พิเศษนะครับของ Ekol นั่นเองนะจะมีความเลื่อมๆนะตัวนี้ สีดำเลื่อมๆลำกล้องอยู่ที่ห้านิ้วนะครับสวยมากยิงได้ทั้ง semi auto full auto นะครับมี magazine แถมไปให้สอง magazine เช่นกันนะครับโอเคชอบแบบไหนก็เลือกกันได้เลยนะครับติดต่อมาได้เลยนะครับเหมือนเดิมนะสำหรับวันนี้ร้านบีบีกันอินฟินิตี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ ช่องทางติดต่อสแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอเพื่อเพิ่มเพื่อนไลน์ได้เลยนะครับ